เอ่อก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมนะกับรายการ Smart Cast ที วี Smart Cast ไปจากไหน Smart ที วี นะฮะ อ่า Smart Show โอ้ พูดเลยชื่อรายการตัวเองยังไม่ถูกเลย Smart Show ที วี นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาสอนการวาด ตา นะการวาดตาให้ตรงนะฮะก็หลายคนยังวาดตาไม่ตรงกันเลยนะฮะ นะ ก็วันนี้ก็จะมาทำการวาดสอนสอนตาวาดสุดถุยเราทำการ สอนวาดตาให้ตรงนะฮะ ก็ขั้นตอนแรกก็โครงเส้นนะโครงเส้นให้ได้ก่อนนะฮะ ก็ผมว่าจมูกแล้วก็ปากก่อนนะ เพื่อให้เห็นว่าเป็นรูปหน้า นะจะได้ดูดีขึ้น นะก็กะระยะนะฮะว่าจะเอาตาใหญ่ขนาดไหนเพราะว่า สังเกตไหมครับว่าการ์ตูนบางการ์ตูนเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะจะจะจะวาดตาไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าสูงต่ำนะหมายถึง จะห่างกันหรือเท่าอา ห่างกันหรือว่านั่นแหละครับห่างกันมากหรือว่าใกล้กันนะ ก็จะเห็นบางเรื่องที่ว่าห่างกันใกล้กันนะก็จะพูดซ้ำทำไมนะ ก็นี่ครับโครงเส้นนะก็ผมเป็นวาดวาดนี่ก็จะเป็นตาของผู้หญิงนะ ก็เป็นตาของผู้หญิง ก็ ขนตาผู้หญิงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ตรงที่คือจะไม่ อาจจะไม่ใส่จะไม่จะไม่วาดตาเข้มเกินไปนะฮะแล้วก็จะ อ่าแล้วก็จะมีขนตา เยอะเป็นเศษนะกว่าผู้ชายของผู้ชายนี่จะไม่ค่อยมีขนตานะ เพราะใส่ขนตาแล้วจะดูเซ็กซี่น่ารักหรือเปล่านะก็แล้วแต่ นะ <coughs> ก็การวาดตานี่ต้องอย่าวาดใหญ่นะฮะ วาดให้พอดีนะกับกะกะกันให้ดีแล้วกันนะครับ ส่วนตาผู้หญิงตัวตัวนี้นะผมก็วาดเฟลไปนิดนึงนะเพราะว่า นะนั่งเลือกตาตั้งนานนั่งนั่งคิดว่าจะเออเอาตาแบบไหนไง แต่ว่า ลองเอาตาง่ายๆไปก่อนนะครับเพราะถ้าวาดตาแบบ ยากๆไปเนี่ยจะ คือถ้าเป็นวาดแบบง่ายๆขีดบนแล้วก็ใส่ลูกตาขีดล่างแรงเงาอย่างนี้มันก็จะไม่เห็นว่าเส้นไปจะหลดตรงไหนนะ ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นวาดเป็นใบไม้นะก็จะเห็นว่ามันก็เลยนิดนึงนะก็เท่ากันนิดนึงเพราะว่า ไม่รู้ทำไมเวลาผมวาดนี่ผมก็จะ ไปมองกล้องนะไม่รู้ทำไมก็เหมือนกันนะก็นี่ครับใส่ขนตาเข้าไปของของผู้หญิงเนาะ ก็ใส่เยอะได้นะก็ผมไม่ได้เก็บรายละเอียดเรื่องตาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยว อ่าไม่พาต่อไปก็นะ ก็จะมีการสอนวาดตาด้วยนะฮะ สอนวาดตาสอนวาดผมนะนี่ตอนแรกผมว่าจะใส่ผมด้วยนะแต่ ขี้เกียจใส่นะก็เลยมานี่ก็จะเป็นการวาดตาของผู้ชายนะ ก็เหมือนเดิมครับขีดเส้น นะขีดเส้นกำหนด เป็นตานะจะเอาตาใหญ่ตาเล็กนะก็แล้วแต่คุณเลยนะแต่ผมขอแนะนำนะว่าอย่าวาดตาใหญ่ไปนะฮะ ถ้าวาดตาใหญ่แล้วดูแบบนะ <laughs> เป็นตุ๊กตาบายตุ๊กตาอายนะอะไรตุ๊กตาอ่าจะไปช่างมันโอเค นะก็นี่เป็นตาผู้ชายนะผมก็จะวาดเป็นลูกตาเข้มๆนิดนึงนะฮะก็จะเป็นแนวโหดๆนะสำหรับของผู้ชายนะ ลูกตาแบบนี้ผมวาดผมวาดบ่อยนะ ลูกตาอ่าการวาดทรงเลมอนเนี่ย นะก็เป็นลูกตาที่ผมวาดบ่อยมาก อ่าลูกตาขี้เกลือเลยตาเออเป็นตาที่ผมวาดบ่อยมากนะครับ ก็คุณผู้ชมจะวาดตามผมเลยก็ได้นะส่วน อ่าส่วนนะฮะใครที่ถูกใจคลิปผมนะก็กดไลค์หรือกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานผมได้นะฮะตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มีคนกด Subscribe ไปตั้งสองคนนะฮะโอ้ภูมิใจแป๊บ นะก็ขอบคุณนะสำหรับคนที่กด Subscribe ของผมนะ แน่กด Subscribe Channel ผมนะช่องผมก็ ขอบพระคุณอย่างมากนะฮะ ก็นี่ก็จะเป็นการวาดตาอีกด้านนะฮะ ก็นี่เป็นการวาดตาหันหันข้างนิดนึงนะฮะ ก็ นี่ลูกตาก็จะ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะแล้วแต่นะจะหันลูกตาไปทางไหน นะ ก็ใครจะวาดสันวาดสันจมูกนะฮะเพื่อกันลูกตาไว้อย่างนี้ นะก็ใส่คิ้วครับสำหรับผู้ชายแล้วอย่าอย่าอย่าใส่ขนตาเยอะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะ ก็นี่จะทำการวาดคิ้วให้ดูนะฮะ ก็เปลี่ยนเอาคิ้วกากๆไปก่อนเพราะถ้าไม่ใส่คิ้วมันก็จะดูแบบ ดูโล่งไปนะเอ๊ะเมื่อกี้ตัวผู้หญิงผมใส่คิ้วหรือเปล่าจำไม่ได้นะ อืมใส่ไหม น่าจะใส่นะ หรือว่าไม่ใส่ช่างเถอะครับ ก็ประเด็นอยู่ที่ตาครับก็เสร็จแล้วครับใครที่เข้ามาชมคลิปก็ขอขอบพระคุณด้วยนะฮะหรือใครถูกใจก็ กดถูกใจกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามผลงานนะครับเหมือนเดิมนะก็บ๊ายบาย